Inu Coffee Slowbar ครับผมช่วงนี้จะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ slow แล้วจะเริ่มเป็น fast แล้วเรื่อยๆแล้ว slow ไม่ทันลูกค้านะลูกค้าไม่ยอม slow ให้เราเลยลูกค้าไลน์มาสั่งแต่ตี 5ก็มีแบบจะหยุดก็หยุดไม่ได้อะแต่ทรมานพี่แหละเฮ้ยกูจะหยุดนะวันนี้เนี่ย <laughs> หยุดไม่ได้นะ อินุแปลว่าหมาแต่พอเราทำอะไรได้เหมือน งานละเอียดเหมือนผู้หญิงได้หมดเขาก็ชอบเรียกอินุกันไงก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นเลยเมื่อก่อนทำงานเป็นผู้จัดการอยู่บริษัทผลิตหนังเทียมครับผู้จัดการแผนกผู้จัดการฝั่ง PU อะไรอย่างนี้เบื่อทำงานกับคนเยอะๆเลยออกมาดีกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยจำชื่อร้านหรอกกาแฟหลังโรงพยาบาลอย่างเงี้ยกาแฟตำรวจอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนตำรวจลงเยอะไงใช่พวกน้องๆตำรวจก็เป็นลูกค้ากันลงจนคนอื่นเขาไม่กล้าเข้านะคิดว่าจับยาอะไรกันหรือเปล่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะตอนนี้เนี่ย มันสงบดีแล้วก็รถมันจอดง่ายดีด้วยพี่กลัวรถเฉี่ยวลูกค้าบางคนก็บอกทำไมไม่ไปอยู่ตรงข้างๆโรงพยาบาลหลังอำเภอตรงนั้นไม่เอาอ่ะผมกลัวรถชนลูกค้า ประมาณ 7:30 ถึงประมาณ บ่าย 2นั่นแหละครับผมเพราะลูกค้าส่วนใหญ่คนทำงานไงลองดูครับลองแล้วอาจจะไม่กลับมาอีกเลยก็ได้